วางจานข้าวลง ถ้ามึงไม่อยากแดกสโมกเค็มคำทรายกู ยืนเรียงกันสามตัวแบบนี้กูยิงเป็นแช่ขมาไตแค่เทกิโตยเลย
ถ้ากูวางอ่ะมึงก็ตะโบเทคำมีทาวกูดิ
พ่อมึงเป็นสมาทาวเหรอวะ อาหารชอบสปาโทยวะกูบอกมึงวางเหล่าสี่มีซอลง เร็วดิวะ
สมาเขาเสียหนาวสาวต่อเซลเสียเหี่ยวห่อ
เอ้ยพวกมึงนี่เสาหรือข่ำเปียกจริงเลยว่ะ มึงนะ เอาจานมึงนะ ไป ไปเหล่าสี่หมาซอซะซึ่งไม่อยากโดนกูสปอตตาร์ทคำโปย กูจะยิงแม่งให้หัวปึ๊กกำมีเลย
คิดว่ามึงเจ้ากึ่งเงินสามากเหรอคิดว่ากูชาวมาเอามึงเปล่าว่าเต่าเก้มึงวันนั้นน่ะ
แล้วมึงอะเสาซื่อเหล่าเปียใส่กูทำไม
มึงจะมาซาข่าวใส่กู
มึงเจอหน้ากูแล้วมึงเหล่าปื้อคำมาทำไมเป็ดคืนคำโปยแต่มึงอะ
นั่นแหละเท่าที่น่ามาถ้ามึงสากากูวันนั้นกูจะซามามึงไหม
ไอ้ห่านี่เหล่าเปียกกูเก่งจริงๆเลย เดี๋ยวมึงโดนกูเหล่าซื่อซะก่อนวันนั้นโดนกูเปียกป้าไม่เข็ดเหรอวะมึงอยากโดนกูเสาสื่อคำชื่อเหรอตุ๋ยหมุยจุ่มบัวปุยตุ๋ยคำเปีย
ก็เพื่อนมึงวันนั้นน่ะไอ้เปียกมังโคอ่ะที่มันไปอังกอร์กับกูอ่ะมึงคิดว่ามันสาวเต้ากูเปล่ามันไม่เคยสาวแหวมึงหรอก
กูตามปืนกำปูใส่มึงเลยมึงอย่าไปตุ๋ยมุ้ยตุ๋ยมาได้ไหมอ่ะมึงโดนกูตุ้ยหมุยหมุยตึ้งแหละไปตุ๋ยหมุยคำแตวอ่ะสารงี้